อู้ หุยมันดีนะเนี่ย มันแบบตรงต้นคอใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันให้สัมผัสที่นิ่ม แล้วก็ตรงนี้อย่างเดียวมันรู้สึกว่ามันแบบมันมีอะไรนวดๆอยู่นิดเดียว แต่ว่ารู้สึกแค่นิดเดียวเท่านั้น มันแบบว่า หุยมันนุ่มมากอะแล้วก็ หอมมาก หุยดีมากชอบเลยอะ โหถ้าใครที่แบบอยากนอนหมอนฮิโนกิแล้วอยากได้กลิ่นตลอดเหมือนอาป่าตลอดทั้งคืนนะคะ แต่ว่าติดว่าถ้าฮิโนกิเต็มใบแล้วมันจะรู้สึกเหมือนแข็งไป แล้วก็ไม่ชอบที่มันนวดอ่ะ ใบเนี้ยแบบดีมากๆ แนะนำสุดๆ จากใจเลยนะเนี้ย เวลาซื้อไปนะคะก็จะได้เป็นถุงหูหิ้วแบบนี้ไปด้วยนะคะอ่าอันนี้เก็บไว้นะคะ เอาไว้ใช้เวลาเคลื่อนย้ายหมอน สมมุติว่าไปนอนโรงแรมไปนอนบ้านญาติหรือย้ายไปนอนคอนโดนะคะ จะได้เอาหมอนใส่ถุงนี้กันเปื้อนได้ค่ะ เปิดออกมานะคะ มาดูกันว่าเราได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ จะได้เป็นปลอกหมอนแบบนี้ค่ะ มาดูเนื้อผ้ากันนะคะ นี่เนื้อผ้าจะเป็นผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ จะเป็นคอตตอนที่ไม่ผ่านการฟอกด้วยนะคะ ระบายอากาศได้ดีแบบนี้จะได้ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ทำให้กลิ่นของฮิโนกิเนี่ยกระจายทั่วด้วยค่ะ ไซส์เดียวกับหมอนเลยนะคะ สีดีด้วยแบบนี้จะได้เข้ากันกับการแต่งห้องง่ายๆ มาดูตัวหมอนกันค่ะ ตัวหมอนนะคะ ตัวหมอนนะคะนี่ เรามาดูหมอนกันบ้างนะคะ ตัวหมอนเนี้ยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ ส่วนด้านบนแล้วก็ส่วนด้านล่างสีขาวนี้นะคะ วัสดุทำจาก microbead ค่ะ ขนาดเล็กละเอียดพิเศษนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น ความหนาเนี่ยเพียง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ ผสานกับวัสดุเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะคะ จึงได้สัมผัสที่ทั้งนุ่มแล้วก็ฟูมากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะจะรองรับศีรษะส่วนบนแล้วก็ต้นคอค่ะ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่รองรับท้ายทอยของเราค่ะ วัสดุข้างในเนี่ยจะเป็นไม้สนฮิโนกินะคะ เวลาเราพลิกตัวไปมาเนี่ยก็จะช่วยนวดท้ายทอยของเราได้ด้วยค่ะ ส่วนของท้ายทอยนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะมีซิปค่ะ สามารถที่จะปรับเพิ่มลดความสูงของส่วนท้ายทอยได้นะคะ โดยการเพิ่มลดวัสดุฮิโนกินั่นเองค่ะ เพิ่มความสูงนะคะ ปรับขนาดให้พอดีกับโครงศีรษะได้ค่ะ เวลาตะแคงข้างนะคะ การออกแบบเนี่ยก็จะทำให้จมูกของเรานะคะ อยู่พอดีกับส่วนของฮิโนกิพอดีค่ะ เวลาเรานอนหายใจนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมๆของไม้นะคะ อ่อนๆทั้งคืน เหมือนเราอาบป่าอยู่เลยค่ะ หูแบบแนะนำจากใจเลยค่ะ ใบนี้ดีจริง ไม่ผิดหวังเลยค่ะ